เนี่ยเจ้าด้วยค่ะพี่น้องมนชิวก็ได้ดังแล้วนะครับ มันจะแกงหน่อไม้สดๆนะฮะแล้วก็หน่อไม้หวานสดๆแล้วก็จะมีเห็ด แล้วก็จะมีผักอายอดบบเหลี่ยมแล้วก็ชะอม ถ้าอันเนี้ยมันจะเอามา มาคั้นแล้วก็แทนน้ำย่านางเลยครับอันนี้คือยอดฟักทอง นะเราก็เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการแกงกันนะครับว่าอร่อยขนาดไหนนะฮะ นะครับพี่น้องตอนนี้มันก็จะใส่ผักลงไปนะครับมีผักแล้วก็หน่อไม้ด้วยนะให้เปิดดูดูก็มัน ใส่ชาอมไม่เรื่องแล้วนะครับว่า
แล้ว
ชะอมมันจะใส่เยอะหน่อยนะครับ
ทำไปกับสดเองทว่า
เดี๋ยวนะมันดีดอก แล้วก็เห็ดค่ะ อ่า ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ และก็เราก็ไปกินกันนะครับ
อันนี้มัน
อ่า มาครับพี่น้องที่นี่
สวัสดีครับ
ในแกงหน่อไม้ของมนก็เสร็จเรียบร้อยนะครับดู อันนั้นก็คือเป็นเต้าหู้ ผัดเต้าหู้แล้วก็จะมีตัวต่อนะครับอ่ะกินเลยมาทุกคน
ยำเต้าหู้
ยำเต้าหู้ นิ่มๆเลย ลองเบิ่งลองเบิ่ง อืม
อืมมาตามนั้นได้นะ
อืม ต้นลูกต่อต่อย
อืม
แต่ผมไม่สองวันนะฮะ แต่ก็รออันนี้เขาเรียกว่าไงหนูเคี่ยวให้มันละเอียดอ่ะ อืมอืม อืมหอม
อืม
อืม อร่อยครับ มันดุมไปมันเอ่อ ตะไคร้หั่นยาวไปหน่อยมันก็เลยไม่กินนะ มาแซนข้าว เจ้าดูขาที่บ้าง แต่ไม่ตักเข้ามาแหละ
เป็นแบบพวก
อืมพูดมาหน่อย
อืม
อืม มันสามารถทำมันเต้นต่อเนี่ยอินเดียหนูพูดมากเลย มันจะใส่คลิปมันเหมือนความอินเดียวอ่ะ
อืมมากระต่อนั่นนะ
อืม ไม่เอาเชียงผู้เพียงอ่ะ ก็ถูกผู้ก็ถูกลิ้น ก็ต่อ
มันจะมีก็เลย
อืม อืม อ่ะมั่วอ่ะมั่ว นี่น้ำมันแบบเขืออยู่ เยอะๆเลยนะลูกต่อลูกแตนพวกนี้ นี่หึ
แกสองเรื่องกับวันนี้เรานะ
อืม
ก็อย่างนั้น
อืม จะเดินผ่านเขานั่นเดียว ไม่สนตัดตั้งไอ้กายแบบมัน มาเอาแมวมา
เนี่ยอืม
อืม อ้วมแอบไปเหมือนปับตัว
ไปจากแอบย้อยกินอยู่ของเขานะ
อืมไม่ไปเลยอ่ะ
โอ้โหแหละ
เอามาปั่นด้วยมือว่า
อืม
เป็นเป็นคนเก็บเก็บว่าข่าวเข้ามาเนี่ยอะไรนะ เอาประกันว่าโหมา มาครับ ก็อืมมาตอนนี้ก่อนนะอืม
เรียบร้อย
เพลง
อืม อืม โอเคครับพี่น้องน้องมนซิวก็ได้หลังเรียนรับพี่น้องก่อนนะครับหรือว่ามีเสียงเพลงเข้ามาปกติลิขสิทธิ์เขานะครับผู้ที่ติดตามครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่ก็พี่
ขอบคุณค่ะ